นายประเสริฐ ธรรมนูญกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเข็มเหล็ก จำกัด ผู้นำด้านนวัตกรรมการก่อสร้างสีเขียว จัดกิจกรรม 88 Green Day โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้าง สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีสีเขียว ร่วมสะท้อนแนวคิดของงานก่อสร้างรักษ์โลก รวมถึงให้ข้อมูลเชิงลึกที่เป็นประโยชน์กับผู้ร่วมงาน นายประเสริฐยังได้กล่าวถึงการก่อตั้งสมาคมโลว์คาร์บอนคอนสตรัคชั่นแอนด์เทคโนโลยี หรือ LCTA เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างสีเขียวสำหรับสังคมคาร์บอนต่ำ ผ่าน KEMREX-Green Framework 2025 ได้แก่ Green Tech การก่อสร้างแบบคาร์บอนต่ำ Green Space มุ่งเน้นเรื่องค้ำยันเพื่อพื้นที่สีเขียว Green Energy ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ Green Living คือการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและอนาคตที่ยั่งยืน
หลักๆ คือระดมสรรพกำลัง เรียกสรรพกำลังทั้งหมดนะครับ คณาจารย์นะครับ ทุกมหาวิทยาลัยนะครับ นะฮะ หน่วยราชการนะครับ นักธุรกิจนะครับ ผมว่าวันนี้ไม่ต่ำกว่า 300-400 บริษัทนะครับ ที่จะมารวมกันสร้างผนึกกำลังกันแล้วกันนะครับ ในการสร้างวงการเรื่องของ Green Construction ในเมืองไทยมา เหตุผลหลักคือวันนี้โลกเราร้อนละ ต้องเริ่มที่ตัวเรา เราต้องเริ่มคิดละเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาลดการปลดปล่อยคาร์บอนให้ได้นะครับ แล้วก็ทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับโลกใบนี้ให้ได้นะครับ ไม่ใช่คิดเหมือนเดิม อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย สตาร์ทเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ เราจะอยู่กับโลกใบนี้ไม่ได้ละ